เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งนะคะ อาชีพสินค้าและบริการที่ผลิตในชุมชน ซึ่งในแต่ละชุมชนของเด็กๆ จะมีอาชีพ การและการบริการที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ อาชีพสินค้าและบริการที่ผลิตในชุมชนตัวอย่างเช่น ในจังหวัดของเราใช่ไหมคะ มีอาชีพทำสวนทุเรียน ดังนั้นทำให้เกิดสินค้าก็คือ อะไรคะเด็กๆ ทุเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สอง อาชีพทำนา หรือเกษตรกรมักจะพบอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยใช่ไหมคะ ดังนั้นอาชีพนี้จึงทำให้เกิดสินค้านั่นก็คือข้าวสารค่ะ ต่อไปอาชีพแม่ครัวหรือแม่ค้าขายอาหารต่างๆใช่ไหมคะ สินค้าที่จะได้รับก็คืออาหารค่ะ เราไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ นั่นก็คืออาชีพขับรถประจำทาง หรือรถโดยสารนั่นเองค่ะ การบริการที่จะได้รับนั่นก็คือ การโดยสารรถประจำทาง หรือการบริการรถแท็กซี่เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ รถไฟ รถทัวร์ต่างๆ ต่อไปอาชีพช่างตัดผม การบริการที่เด็กๆจะได้รับนั่นก็คือการตัดผมค่ะ ดังนั้นในแต่ละชุมชนก็จะมีการหลากหลายอาชีพใช่ไหมคะ ต่อไปหัวข้อที่สองคือการพึ่งพาทางเศรษฐกิจ หรือการพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจในชุมชน คนในชุมชนมักจะมีการพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เช่น ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ดังตัวอย่างเด็กๆเห็นรูปภาพสองรูปภาพนี้ไหมคะ รูปขายผลไม้กับรูปช่างตัดผม ไปดูตัวอย่าง การพึ่งพาคนขายผลไม้ไปตัดผมที่ร้าน ส่วนคนตัดผมก็ไปซื้อผลไม้ที่ร้านขายผลไม้ ต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภคและธนาคาร เอ๊ะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ เด็กๆเห็นตัวอย่างไหมคะ การพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจระหว่างผู้บริโภค ผู้ผลิตและธนาคาร ดังตัวอย่างผู้บริโภคไปซื้อผลไม้ที่ร้านขายผลไม้ ผู้ผลิตขายผลไม้ให้กับผู้บริโภค ในส่วนของธนาคารกับผู้บริโภค ผู้บริโภคไปฝากเงิน ส่วนธนาคารให้ดอกเบี้ยกับผู้บริโภค แต่ ในส่วนของผู้ผลิตและธนาคาร ผู้ผลิตไปกู้เงินจากธนาคาร แล้วผู้ผลิตก็จ่ายดอกเบี้ยคืนให้กับธนาคาร ดังนั้นเด็กๆเห็นไหมคะว่าการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจในชุมชนจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะในแต่ละชุมชนจำเป็นต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจ เพื่อความอยู่ดีกินดี การมีเครื่องอุปโภคบริโภคมาสนองความต้องการ การสร้างรายได้ ตลอดจนเพื่อความเจริญก้าวหน้าของชุมชนนั้นๆ ใช่ไหมคะ เป็นไงกันบ้างคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย วันนี้คุณครูขอจบในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจไว้เพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ